สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้มาออกกำลังกายด้วยท่าแพลงก์กันนะคะ ปุ๊ก็ห่างหายจากท่าแพลงก์ไปนาน เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับต้นแขนซ้ายนะคะ วันนี้ก็จะลองทำดูว่าเซตหนึ่งได้ถึงหนึ่งนาทีไหม มาเป็นกำลังใจให้ปุ๊ด้วยนะคะ เริ่มค่ะ ตอนนี้น้ำหนักปุ๊ขึ้นมากเลยค่ะ ก็ขึ้นมาสามโลเท่าเดิม จริงๆแล้วอ่ะ สามโลที่ปุ๊ขึ้นมาตอนที่หายป่วยจากโควิดปุ๊ก็สามารถลงไปได้แล้วนะคะ แต่พอมากระดูกคอเสื่อม กินยาคลายเส้นก็ทำให้น้ำหนักขึ้นเยอะเหมือนเดิม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าปุ๊กินเยอะด้วยแหละ ก็ตอนนี้ต้องกลับมาเอาน้ำหนักลงสามโลให้ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะรู้สึกว่า หน้าก็ยังบวมอยู่ พุงก็ย้อย ทุกอย่างแบบ ดูไม่โอเคเลยอะ ก็ทำแค่เซตละหนึ่งนาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะทำต่ออีกสองเซตนะคะ